แท้ ใส่โล่เลยนี่ตัวใหญ่มาเนี่ยยกขึ้นยกขึ้นโอ้
คุณท้องเฮา
ใส่โล่เลยวะตัวนี้
ต้องคอยจับดี
ใส่โล่ใส่โล่ หลายตัวเลยมาเนี่ย
โอ้ปลามีตัวใหญ่ๆคืนเมื่องานก็ซื้อคืนสองตัวซ้อนของพี่ว่านน่ะนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆนานาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม พบกันเช่นเคยครับกับช่องตกปลาหาอยู่หากินแบบสไตล์อีสานครับพี่น้อง นี่ครับพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผมอ่าสิพามากัดดางหว่านแห อ่าหมายคลองธรรมชาติครับ ช่วงนี้ก็น้ำลงในจักหน่อยครับพี่น้อง หมายนี้ก็เช่นเดิมครับผมทางไปสุพรรณครับผม ช่วงนี้พักตกปลาก่อนชั่วคราวครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมีคลิปตกปลาอยู่ครับเรื่อยๆอยู่ครับ โอเคครับพี่น้องก็มาติดตามรับชมภายในคลิปครับว่าไผสิมานบ่มื้อนี้
คันมองหันคุณเอาแล้วมาเอานี่ น้ำพอดีเลย
นี่ครับผมก็กัดดางอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับคันเรือครับผม ทีมงานก็กำลังมาถึง นี่ครับ รถสี่คันมาเนี่ย คัดแล้วกับพักกันเรือครับเนี่ย ทีมงาน ทีมงานสอดแจ้ง หมดไปสองขวดใหญ่แล้วครับสองสามขวดใหญ่แล้ว ลงน้ำแบบเซ่ๆได้จักหน่อย
บ่เห็นหรอก
บ่เห็นแต่หมวกตัวนั้นลอยได้
หมวกลอยได้
โอ้อบตเสียก็ขึ้นฟังไว้ซะเนาะ เมื่อยเลยที่ เอ็มลอยมือลิ้นแล้วบ่
ฟังให้ว่านปากเดียวกันลงนี่ให้ว่านสองปาก
น่าจะแม่น งาอยู่ค่ะเขาตัดหักลง
ปลาอยู่นี่นะ
อื ม
ที่แม่นบ้านเฮา
โอ้คนใดอีกแล้วนั่นน่ะโอ้
โอ้โยนโยนขึ้นโยนขึ้นโยนขึ้น
เตาเตา ไอ้เตา ใส่อีหยังล่ะเอาไปเลขเปลเลขเปลเลขสิสิ้นเดือนแล้วเนี่ย ฉันเอาแป้งมานำบ่เนี่ย เอาแป้งมาแป้งมา
เลยยังไงเลย
สิเสริมสวยให้มันเนี่ย
เต่าเอาเลย
มึงมึงโอ้มันด่าปากมึง
แป้งนี่แม่แป้งอะ
มันด่าปากมันทักทายใช่เนี่ย
สั่งไว้เนี่ย ไปเล่นน้ำไปไปเล่นน้ำไปหันไป โดดซ้ำเลยไป
คุ้มคุ้มหรือคุ้ม บัว เนาะขึ้นอยู่หมองเหี้ยเนี่ยเหี้ยตัวนั้นก็ว่าขึ้นน่ะนะ บ่คุ้มบ่บ่เหนียวไว้ก่อนวะ
เดี๋ยวว่ามักไว้ก่อนละ
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปปุ่นก็ได้
มันมกกี่ต้มอยู่
เดี๋ยวตัวนี้ก่อน
โมกี่ตม มันโมกี่ตมครับครับ
มันสิต้มไว้วะ
หรือว่ามันออกรู้จัก
โอ้นี่ตัวนี้ ได้ละได้ละ
น้ำส้ม น้ำดำดำ
โอ้ขี้ตมเลิกครับ
น้ำดำดำอุ้ยดำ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 
โอ้ถ้ามันมุดมุดเลิกเลยดิ
อืมน้ำดำแกะ
โอ้แย่มันไหว
เป็นตัวนี้ดอก
อืม
ง่วงขึ้น
มาเตเรื่อยๆเจ้าตามจรังเจ้า
ตมเลิกครับ
ลอง มาเตตามจรังเรื่อยๆเจ้า
ตัวหน่อย
ทำบองเนื้อนาบองเตเรื่อยๆเจ้า
ใส่มินิ เออ เฮ็ดใส่กันแล้วเนาะ ครับแต่ว่าเร่งกีตาร์
ปี จังบ้านแต่เอง
แอนไม่ไป
อย่ามันจ้องบ้านเอ๊ะ
ป่า
เรา
เออถ่ายไว้เต้
นี่อย่า รามุเนี่ยนู้
เออ
ตัวไหนนะ
อื
มันเม่นมุ
ม ครับครับครับเออเออเห็นแล้วป่าเห็นแล้ว
ตัวนั่นล่ะ
มามา
ลังเสียประมาณนู้น
โอ้ยยังอยากเห็นแต่ป่าเบื้องน้ำ ครับ ที่หยังเครียด
ลองความมาถึง
เครียด อืม
จับเอาไอ้
ป่า อู
คอมุด
ป่า
ตรง
เมียว ตอนสิมาแมวมันห้องบ่คือได้เอามานำเนี่ย ฮะมันห้องเงาเงาอยู่หน้าห้องบ่ มันบ่หรับบ่นอนเนาะแมวเนาะ
เครียด อืม
ห้องเห็นบ่ได้เลยขึ้นรถมานำซะบ่เด้
บ่ตื่นซ้ำ
ไหน
เนี่ยเซ็ก
โอ้
จำความบัตรเลย
นั่นแน่มือ
พี่
โอ
พี่ พี่อะไรปลาคอใหญ่เห็นบ่พี่
้ ตากแดดยังดี
เบิ่งนี่ล่ะสองมือกำเลยนั่นน่ะตัวน้อยมันไหน
เออตากแดดยังดีเลยนั่น
รอจะว่าไรอยากย่างเมื่อบ้านได้จ้ะ
คันว่าเว้าแล้วก็ไล่คือเก่าล่ะ
เดี๋ยวสิไปนี่นะ
ยังว่าจังไดก็ได้ยังว่าขอแต่เมื่อพยายามมาผู้เดียวมันเนี่ยเดี๋ยวติดรถพยายามเมื่อยังว่า วางแผนไว้แล้ว
แผนไว้แล้วติ
เออพยายามมาแล้ววานลัดไว้ วานลัดก่อนหมู่เลยวะแผนว่าจะเสียไปหนาด่างหุ่น
เนาะยิ่งลงสาแล้วรถเย็บอะไร
เบิดได้มาน้ำแน่ฮะ ชวนไว้วัด
เราเป็นแบบนี้
ไปเสียกันไหมล่ะงุ้มซอยบ่ ไอ้งุ้มซอยบ่
เราเห็นเรา
บ่บ่บ่
เนี่ยเป็นหยังล่ะ สู้อยู่บ่เนี่ย
ไปอยู่ที่
บ่ตอนแรกสู้อยู่บ่
กา
ตอนแรกสู้อยู่บ่
บ่บ่ตอนแรก
กดแต่ตีนซื่อ
กึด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 เหมือนกับปลาหมอแหละ
เอาหมูเขาเขาบ่ได้ฟังจบแล้วเขาหนี
แต่ว่าอู้มันขึ้นงามอีหลี
งามเดี๋ยวมันใกล้ๆอุ้ย
โอ้ขึ้นบวกเลยละ
เขาหนีกลับเลย
ตีนพี่น้อง
ใหญ่ๆปานใดล่ะ
โอ้ยวานแตกจนสุดพุ่นแหละ
ตอนนั้นเรายังบ่จำเออยังบ่จำมันยังสิเฮ็ดคือเก่าอยู่ล่ะ
ของไผของพญาหำบ่
ใส่เรา
โอ้ยปลาเนี่ยมุดอยู่
เขามาเฮ็ดงานเลย
แต่ว่าเห็นเข้าบ่น่าบ่น่าป่านะ
ข้าง
ไป
วานกดตีนเลย เสียไปกดตีนเขา
ดันตีนเขากดแล้วก็ดันเขา
แม่นว่าเขาบ่มีหม่องไปนะเขาบ่อึดจะหม่องไป
ตัวมันก็บ่เลิกปานใดนะ
ใส่ประแดกเงินเงินเดือนเต็มแผลเลย
กูเหี่ยแห้งกูเหลือใจเด้กูเห็นแต่ไกล
ตัวนี้เนี่ยหัวต่ำกว่าโลหันอยู่นะ
เฮ้ย ป้ามันก็สิมาสะพาน สิมาอยู่แถวนี้ล่ะ โอ้ฝุ่นบ่มีต่ำคุณรุดไปเรื่อยเด้มันบ่ค่าเด้ บ่มีแล้วนี่ ขึ้นซะ
มีหรอกเม็ด ของกูกูหาจน
อิหยังวะป้าแป้บ่
มันมัน
อุ้ยว่าจะได้โชว์กล่องนะจังหน่อย หามานี่ ไหน ตัวโอ้ตัวงามตัวละนะ
พอดีเลย
ปนิ่นปนิ่น
พอตบเลยตัวนี้
ได้ละได้อยู่บ่ โอ้ยอยู่หม้องหั่นน่ะ
เอออยู่
ไฟอันนี้
ตะไลเด้ เมายาจังดอกเขาไป ดีว่าขึ้นกกใหม่เนาะ
โลดอยากจกไม่จกโลด
พ่ออยู่อ่ะ
ป้ากากปากมือเด้ โอ้
ว่าหันพ่ออยู่วะ
ว้าโอ้จกดอก
โอ้ยบ่ได้พอไปไงคือเพิ่นเลยว่ะ
โยกไม่แน่กับถังน้ำแข็งเออกระติกน้ำมา
เขากำลังไปเอาน้ำมาเทอยู่น้ำเบิด
เออมันยกให้กินอยู่นี่แหละ
โมโหเด้
เดี๋ยวมักมันไปก่อนสมบัติ
วู้นะ
มักไปก่อนปะ
แดนเมื่อก่อนเนี่ยบ่จับนะ
เอาเกลือใส่น้ำเด้อ
ฮะ
เอาเกลือใส่น้ำแน่ล่ะ
อุ้ย
บ่ทันเน่าดอก
บ่
ฮะ ตะหูอยู่
ครับ พอกันอยู่บ้านเด้อ
ไปถือว่าเนี่ย ไม่ต้องเชื่อหรอไม่ต้องเชื่อ
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่กลัวว้าย
คือบ่ออกไอ้แล้วคือบ่ออกพี่
แล้วคือบ่ไปทั้งพี่มันจะง่าย
แล้วก็บอกพี่ยังใกล้แหม
ไป
แล้วก็บอกไปนี่มันยังใกล้
เออโตทั้งอีละ
เออ ว่าแต่สิเล่นออกกับคืนเลยพุ่น
ได้กลับถืออยู่บ่ล่ะ
โอ้ไม่เอา
มันมา
แมวเฮ็ดหยังแมวเฮ็ดหยัง
ตะเดือดลง
อุ้ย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 
ไปที่เอามองไม่จังมองเห็น
พี่พี่ปลาปลา
เฮ้ๆๆมาเบิ่งป้านี่เนี่ย
ปลาปลาเดือนเดือนเดือนปลาลูก
น้ำบกเลยวะ
เย่เย่เย่เย
น้ำบกเลยบักตัวใหญ่นั่นน่ะ
เย่เย่เย่เย
รอดวะ
่
ตู้นี่เสียเข็นเด้อ
ฮะ เห็นบ่เฮาเห็นบ่จังเสื่องไว้นี่
เรื่องวะ
ลง
ไหนรอดรอดรอดยกหัวขึ้นดูดิ
ลมพัด
เฮ้ย หมาหัวเน่าเอ้ย
แท้
เออสิว่าน่ะ
ใส่โล่เลย
เมียเอื้อนนะนี่
ไปทางใด
กำลังงาม
อุ้ยคืนอีเด้อผู้
อืม โอ้น้ำคือบกลงเกือบศอกแถวเนี่ย
ว่า
เออ
น้ำคือบก
บกลงเกือบศอกไอ้บัดน้ำ
อืม
อืม
ยางเมื่อแท้บาดนี้
เกี้ยงเข้าแล้วน้ำเขาเดียวหนึ่ง
เอ้ย
ใช่
นี่เลย
ห้องน้ำบ่ โอ้โอ้เป็นเสียงแล้วบ่
ขึ้นบ่ได้เด้อ
ได้ล่ะ
เออ้
โอ ปะคอ
เออ
ตัวงามอยู่เลยนะพี่นี่เนี่ย
โอ้กำลังงามเลย ปลาซ่อนปลาซ่อน ปลาซ่อน
อิหยังล่ะ น้ำเมียว
หนาพร้อมเลย
ป้าหยังล่ะ
หน้าแหล่เบิดละพ่อมึง
ป้าหยัง
หน้าแหล่หน้าดำเบิดแล้ว
นั่นเลยคือแตกเน่า
กินน้ำซื่อ
จะว่ากันเนาะอยู่แถวแถวนี้เนี่ยบ่บ่ทนกินปิ้งหนู
เอามาใส่นี่แม่
ๆเออ เอาก่อนใหญ่ๆ
นี่นะตัวบอนๆเนี่ย
นั่นก่อนใหญ่ๆ
ใส่ทอด
ยืนก่อนใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ไปต้มกินอยู่บ้านแล้วตัวใหญ่
เครื่องหอดๆยังแซ่บ เครื่องไร ตุ่มผักอีตูฮะแล้วมันหอมดี
หลังห้องเต็มอีหลีทั้งโหระพาทั้งอีตู
นี่
ทั้งข่าทั้งตะไคร้ ปลูกไว้จะมีไผกินยังวะ อ๋อเก็บกินหมดเลยกันหน่อย
พอแล้ว ออกไปแล้วบ่ล่ะ ไปแล้ว ไปคือว่าเห็นรถแล่น คือว่าเห็นรถแล่น
อ้าว่าแต่เหยียบป่าหามอยู่ตกใจหมด
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วไหนกินกันพอแล้ว
โอ้
แล้ว
หอยอันนี้มันหญ้าสิเอาใส่จังได
หุ่นเด้อได้สองตัวสามตัวน่ะ
เอ้ย
นี่รุ่นนี่ตากแดด
มานี่ใกล้ยัง
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
ตากแดดตากแดด
ใส่ตากแดด
แม่นใส่ตากแดดอย่างดีเลย
พอแล้วลูก เว้ยมันบ่แม่นของเด็กอ่ะ
บ่ได้บ่ได้เปิดไว้บ่ได้เด้นี่ มันโดดออกแท้เนี่ย
<laughs> จกหูมันจกหูมันเออ
โอ้ยย่านได้ซื้อกระสังใหม่อยู่อาทิตย์นี้เนี่ย
ไปเนี่ยกระเป๋าเจ้าใส่ไตอันนั้นแล้วในโทรศัพท์มันระเบิดอ่ะ
กระสังนั่นเขาก็ยึดล่ะ
สีชมพูน่ะ
ผู้ใดก็ยึดไว้บ่
เห็นปลาขึ้นจักเที่ย
เด่นเด่นปวดเหียไอ้นั่น ไม่อยากนอนบ่ โอ้ก็เล่นมืดมือคักแท้เมื่อคืนบ่ได้นอนบ่
เฮ้ยยาก ยากคนผู้นี้ นอนเมื่อคืน
จะปิดกล่องบ่
นอนเด็ก
พูดเลยบอก
ซูนตัวเดียวนี่นะบู๊เหียบักกวางมันสิซูนง่ายบ่
พูนพูนอยู่น้ำพิเนตพูนทั้งใต้พูน
อะไรคุณ
เพิ่นบอกค่อยๆได้บอกแห้งก็ได้ดอก โอ้ โอ้เสร็จแล้วเว้ย
ตา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สมัคร
โอ้บ่อยู่
เหยียบเหยียบเหยียบ
เฮ้อ
เหยียบไว้ให้มันอยู่กัน
เฮ้อ เสร็จเสร็จ
ได้ปะ
นั่นเป็นยัง
อยู่แล้วบ่วะเนี่ย
เดี๋ยว
แจ๋ว
เดี๋ยว
มาเดี๋ยวขนเอ้ยกำลังพอฟ้าบ่
เราพอบานเขาแหละแหกเขาซ้ำ
ปลาออกอีหลีป่ะ
ปลาออกแล้วนะ โอ้ย แมวเอ้ย
โอ้โห อ้าวยังยังไง
เออสิได้ตัวใหญ่แล้วครับ มาลุ้นกันปลาหยังล่ะเนี่ย ฮะปลานิ่นบ่หรือปลาคอ ปลาคอ
แต่ว่าสู้อยู่ แหมันกวง
มุดจนหน้าดำปานนั้นแล้วก็ตัวใหญ่อยู่
หน้าดำ
เออจับสองมือเลยบ่เนี่ยเออ
เออกำแน่นๆเด้
แม่นบ่หาพ่อ
พูดของเขา
เปิดตีถ
บักแดน
อยู่พูด
งตีถง
นี่เนี่ยเนี่ยมาโซ่เบิ่งนี่ตัวใหญ่มาเนี่ยยกขึ้นยกขึ้นโอ้
ตีถง คุณถงเฮา
ใส่โล่เลยว่ะตัวนี้เนี่ย
ใช่อ่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยพูดเลย
นี่ยางขึ้นมาเทิงพี่นี่มันสิหลุดก่อนเนี่ยเอ้ย
โอ้ยเห็นพ่อบักแดนบ่
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะมันขึ้นน่ะนะ
พ่อบักแดนคือบ่เห็นนอหน้าคือดำแต่นอ
ตัวนั้นละขึ้น
ปลามันมาหนีโอ้ย
ไอ้เออไอ้บ้าตาถงมาเปิด
แต่มันบ่เคยบ่อนอยู่นี่จักเทื่อเด้
บ่บ่ดอกมีจันเลยยังวะ แต่ยังว่ามันสิมาลักอยู่ยังวะ มองได้คน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ยิงหลอดอย่างเงี้ยโอ้อ้าวหลุดแล้วเพิ่นมาขึ้นคือกันพุ่นน่ะ
โอ้ เพิ่นน่ะว่าป้าออกเพิ่นว่า โอ้เป็นไงเสียก
ได้คือ
ใหญ่ละ
เอ้ยผุนไปเบิ่งป้าพร้อมผุนน่ะ ไอ้ตัวใหญ่น่ะ
เก่งจมมือจมมือ
โอ้ โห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 
จมมือจมมือจมมือ
ตบมือจังเลยพ่อใครวะตบมือด้วยตบมือด้วย
ตัวมือเนี่ยเอ้ยลูกเพิ่นยางมาเบิ่งเลยบัดนี้
เอาตบมือให้พ่อด้วยเก่ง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 
เห็นโยนขึ้นมาแล้วทางนี้มีน้ำเนี่ย
จมมือจมมือจมมือ
เก่งเก่ง
เอา เอาวะ
เจ็ดหน้าใจก่อน
บ่มีแนวใส่เวลาใส่ข้างล่างใส่ข้างเทิงมันสิตาย
จมมือจมมือ
บ่ต้องลงเด้อลูกนี่
นั่นใส่ใส่
ฮึบ
ไม่ต้องลงหันดิ
ใส่ผ้าใส่แยงกัน
โอ้ยยกโยนขึ้นมา
โอ้มาใส่ถุง
ทายบ่
นี่นี่เอาเอานี่ไปใส่นั่นน่ะ
ถุงไปใส่พ่อพูดถุง
ใส่แยง
เอาปลาไปใส่ถุง
ใส่กับเกียดเลย
เอาไว้นี่มันสิตายเบิดนี่มันตายไปแล้วนี่
เต็นลงน้ำทั้งคุณใช่ไหม
ปลาน้อยตัวนี้
บ่ทันแล้วได้อหั่นบ่ทันได้จบนะ
เอาหลอด
เพราะวันหยุดของเขาปีใหม่เขาก็ต้องหยุดไม่ได้เกี่ยว ปีใหม่ก็คือปีใหม่ วันอาทิตย์ก็คือวันอาทิตย์เด้ล่ะเจ้าเป็นบ่า เออป่าป่าป่า
โอ้ฮะ
อีบ่
นี่
อีบ่
บ่ เพราะว่าคนว่านหันก็โซเกิดเด้
ว่าแต่เขาโทรมามาโทรมาผิดไป
กูว่าบ่ทันจะเทือน เรื่องงงอยู่นี่ นี่ป้ายยังกันนะ นั่นเก็บอยู่ข้างหน้า อืมนี่นะ มันจะใส่นี่ปะนิน แหม มาอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่สามตัวโล พอดีครับหมานๆไปเรื่อยๆ วันนี้หัวหน้าใหญ่เพิ่นก็ได้ปลาคอตู้งามๆหลายตัวอยู่ครับมื้อนี้
พากันหาปลาบ่เห็นปลา ปลามันมุดที่ตุ่มพุ่น ปลาขึ้นที่หลัง
โอ้คืออยู่ลึกแต่ว่า โอ้กลางเหี้ยเลยปะเนี่ย ว้าอย่าว่าวานมาหอดเด้อ
พูดปะเตี้ย
<laughs>
เฮ็ดนาพร้อมนะ
เออ
เฮ็ดจังซี่
<laughs> คนหนา
ก็ตึงตึงตั้งแล้วบักเดียน
เออ
เฮ็ดบ้างเดียนเดียนเฮ็ดบ้างดึงดึบดึงดึบยืนเกิดยืนเกิด
ธรรมดา
สมกับที่รอคอย
ยืนก่อนดึงดึบ
อืม โอ้ยพุ่นน่ะ
ปลาคอหน่อย เอ้ย
ขึ้นไม่ตัวใหญ่ๆเลย
เมื่อคืนเยอะๆ ขึ้นเยอะๆแท้
โอ้
เดี๋ยวจะเหลือแหไปอยู่ดอก
ยล้วนล้วนเลยบัดนี้ ว้า ปลาคอจับดีๆไง
ใส่โลใส่โล หลายตัวเลยมาเนี่ย
หลายหลายหลาย โอ้ยพอมือเข็นไงคักวะ
เก็บเนี้ยหรอบ่
เจ็บไปแห้ง
โอ้ ปลาปลาผมเหมือนปลามันง่องเนาะ
โอ้ปลามีตัวใหญ่ๆคืนเมื่องานก็ซื้อคืนสองตัวซ้อนของพี่ว่านน่ะละ มาคืนตรงนี้แห้งตัวใหญ่แห้ง
นี่ก็ปลาก็เริ่มห่างแน่แล้วครับพี่น้อง เอ่อทีมงานเพิ่นก็เก็บของเตรียมตัวสิกลับแล้วครับผม ปลาก็ถือว่าหลายอยู่ครับมื้อนี้ใส่โลเยอะเลยครับ บางช็อตผมก็บ่ได้ถ่ายก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับ สรุปยอดมื้อนี้ก็ถือว่าแจ่มอยู่ครับ เอ่อไปเบิ่งผลงานเลยครับผม นี่ครับผมสรุปปลามื้อนี้ครับตอนเย็นทีมงานเพิ่นสิกลับแล้ว ก็มาถ่ายเอาปลาเพิ่นพอใส่โลสองตัว อันนี้ก็ปลานิลครับมีตัวงาม นี่ก็ปลาคอใหญ่เหรอ พูนครับปลาเลยเนี่ย มีตัวใหญ่นะแต่เยียนน้ำตัวหนึ่ง เยียนกับตัวงามอยู่ครับเนี่ย อืม ปลาแล้วมื้อนี้ ถือว่าเด็กพอกินกัน ใช่หรอมองเจ้า โอ้ก็ได้เนี่ย ปลานิลตัวงามนี่ได้กระสอบนี่หลายคักนี่ นี่ตัวยังไง กวน เอ้ย ปลาคอปลานิลมีตัวใหญ่บางทีพี่น้องเอ้ย ปลาคอเพิ่นของหัวหน้าใหญ่ครับ นี่ก็ใส่งามๆครับเนี่ยใส่โลสองตัวเลย ปลานิลกับตัวโลตัวหนึ่ง ครับนอกนั้นก็มีแต่ ใส่มินิครับผมในรังโฟมก็มีต่างหาก ถือว่ามาแล้วครับมื้อนี้พอได้กินอยู่ครับ
ได้ปลาแค่นี้บ่
นี่ก็ค่ำแล้วครับเก็บของกันสิครับแล้ว โอเคครับพี่น้อง ขอจบคลิปสำนี้เด้อครับผมถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ